อ่ะมาลูกค้ามาดูป้าย AR กระสอบเบอร์1กันบ้างค่ะ นี่ มา ใครอยากได้ กระสอบใหม่แจ้งเลยส่วนใครอยากจะรับกระสอบนี้ที่เปิดเฮ้ยลายสวยตัวนี้ ทักแชทมา นี่มียีนด้วย น้ำหนักเท่ากันนะคะ45 กิโล120 ตัวบวกลบ ตัวนี้อะไรอ่ะ รีวายพี่อ๋อรีวายค่ะ <laughs> รีวายรีวายนี่ป้ายอยู่นี่ รีวาย3 ตะเข็บ ตัวนี้อะไร Wrangler พี่ <laughs> Wrangler อ่ะ กระสอบที่เปิดลด200เหมือนกันพี่หารีดเพิ่มกระสอบละ300 บาท ถ้าพี่ต้องการให้รีดพี่แจ้งบวกรีดได้เลยนะ จำนวนก็ออกพอๆกันพี่เพราะว่าน้ำหนักมันมาเป็นกิโลเหมือนกันนะคะ โซโนมาค่ะ เปิดให้เห็นกันติดๆเลยพี่ ปา นี่ดูดิ ยังหล่อเลย ใครจะรับสอบนี้จัดไปพี่ จัดไป วะ ทรงสวยวะ Banana Republic พี่ โอ้โหนี่ชายเลยนะผ้าแน่นมากเลยนะดูดิ ผ้าแน่นมาก Banana Republic ไซส์สวยด้วย เอว32พี่ดู เอว32โอ้ Wrangler อีกแล้วอ่ะเอวประมาณ32อ่ะ ไซส์ดีจังเลยอ่ะ กระสอบใหม่รีบทักมาเลย เพราะตัวนี้ผ้าตารางงาน Mountain ค่ะตัวนี้กางเกงเดินป่า โลโก้เขาจะอยู่ด้านหลัง รีบแจ้งมาค่ะลูกค้า ของเด็ดๆมีน้อยพี่ของเด็ดๆมีน้อย ของสวยๆมีน้อยพี่กระสอบเบอร์หนึ่งนี่จะมีมาน้อยมากเลย คนนี้ลีค่ะ โอ้นี่โคลัมเบีย โผล่โผล่ปะโผล่โผล่โผล่อยู่ด้านล่าง โคลัมเบียพี่ โอ้ Wrangler เยอะจังเลยอ่ะ นี่ก็ Wrangler ค่ะ เนี่ยนี่ก็ Wrangler นะ กระสอบเบอร์หนึ่งนะคะ กระสอบเบอร์หนึ่ง ใครชอบป้ายไหนใครเป็นแฟนคลับป้ายไหนก็จัดไปเลยพี่ นี่ งานขายได้หมดค่ะพี่ เปิดมาแล้วคือตูดเป้าเต็ม เพราะตัวนี้ป้ายสวยอ่ะ ลีนะคะ ไซส์ดีพี่อันนี้ไซส์ถือว่าโอเคมากเลย ยังไม่เจอไซส์ใหญ่นะยังไม่เจอ38นะ ตอนนี้ที่เจออยู่ก็36นะคะ36นี่อ่ะจัดไปพร้อมเข็มขัดเลยค่ะพี่คะ เอาไปขายเป็น คู่กันได้เลยพี่ มีเข็มขัดมาให้ โคลัมเบียอีกแล้ว Wrangler พี่โอ้ผ้าตารางตัวนี้ ผ้าตาราง นี่ตัวนี้ Army ค่ะกางเกงทหารค่ะ US Army อ่ะใครสนใจ โอเค ใครสนใจรหัสนี้จัดไปเลยค่ะ ป้าย AR ค่ะ AR ค่ะ45 กิโลพี่ โอ้หล่อจังเลยอ่ะดูดิ หล่อเลย ป้ายห้อยด้วย นี่ส่งผู้ชายนะ ดูดิ ไซส์ออกพอกันพี่30 32 34 36นะคะ38มีไหมมีค่ะสัดส่วนไม่ได้เยอะมาก แก๊ปนะ Wrangler กระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ Wrangler อีกแล้ว เฮ้ย ตัวนี้800เพราะว่าราคาอยู่ในกระสอบก็ถ้าเป็น Carhartt ล้วนก็500 570 บาท530 บาทไม่แน่ใจเนี่ย ไม่ต่ำกว่า800แพงมากเลย Carhartt ตอนนี้งงมากเลย ราคาแบบ กระสอบ Carhartt short อะ ราคาแพงกว่าทอง1 บาทอีกตอนเนี้ย อ๋อกระสอบ100 ตัว งงมากเลยพี่หายากมากค่ะ ตอนนี้ ยิ่งกว่าขุมทรัพย์อะ Carhartt ตอนเนี้ย ถ้าเบอร์หนึ่งไม่ต้องพูดถึงอะพี่ เบอร์หนึ่งนี่ กระสอบราคาเท่าทอง2 บาทอะแพงมากจริง Wrangler นะคะ โทษโทษโปเนวี่ค่ะเอล34นี่สะอาดสะอาดนะคะป้ายห้อยป้ายติด ผ้าหนาผ้าแน่นเลยพี่ ทรงผู้ชายนะคะ อาจจะไม่ได้ติดซิปติดกระดุมนะพี่นะบางตัวต้องขออภัย เน้นความไวนิดนึงนะคะ ออร์บอนค่ะพี่ นี่ อ่ะกระสอบนี้ใครสนใจอยากจะรับพี่จ๋าแจ้งมาเลยพี่ นี่ baggy นะคะทรง baggy ลีค่ะพี่ แต่สอบนี้ได้ Wrangler เยอะอะ ผ้าตาราง Wrangler ค่ะ เอว29 30อย่างเงี้ย ไซส์ถือว่าออกสวยค่ะ อุ้ย Carhartt ไปละปาทาโกเนียต่อเลยจ้ะ <gasps> เฮ้ยออกแบรนด์แรงนั้นเลยอ่ะ ปาทาโกเนียค่ะ หุย แป๊บนึง Dickies <laughs> Dickies โอ้ มาได้ไงเนี่ย Dickies ต่อเลยพี่ดู โอ้ย Dickies ต่อเลย อุ้ยมีอีกไหมเนี่ย มีอีกไหมเนี่ย ลุ้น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  ไปห้อยนะคะ ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร ลุ้นมากเลยอุ้ยมอสซิโม่หูกางเกงอาร์มี่อ่ะ ผ้าลายทางลูกค้า อุ้ยลุ้นมากเลยอ่ะลื้อก่อนนะ มีอะไรซ่อนอยู่อีกไหม มีอะไรซ่อนอยู่อีกไหม ดูโอ้โหตัวนี้อย่างหนักเลยค่ะตัวนี้อย่างหนักเลย หนักมากเลย โอ้โหพี่ หนักมากเลยค่ะตัวนี้ โหดมากค่ะตัวนี้โหดมาก หนักแน่นมากกระเป๋าเยอะด้วย รีบทักมาเลยนะคะรายการนี้ลูกค้ารีบทักมาเลย แบรนด์ดีแบรนด์มีออกค่อนข้างเยอะค่ะ ไซส์ก็ถือว่าสวยค่ะตัวนี้กระสอบเบอร์ 1ค่ะพี่ กระสอบเบอร์ 1โอเนวี่นะคะ เปิดกระสอบเบอร์ 1เนี่ยลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกังวลนะ งานอ่ะมัน ไม่มีแบบพวกขาดพวกเสียอะไรเงี้ยมันไม่มีค่ะพี่กระสอบเบอร์ 1เนี่ยเขาจะ เช็ครายละเอียด เรียบร้อยนะคะ รายละเอียดเขาจะเช็คให้เรียบร้อย งานยีนชายแจแปนอ๋อกระสอบญี่ปุ่นตอนนี้ของหมดแล้วพี่คะ ยีนชายญี่ปุ่นของหมดแล้วค่ะพี่ แวนมาอีกตัวหนึ่ง ลี่โอ้ โหดมากเลย แชปค่ะ พอแบรนด์ก็ออกดีนะ โอเคมากเลยลูกค้า นี่ดูงานดูงาน กระสอบเบอร์1นะคะเปิดมาไม่ผิดหวังค่ะพี่ ไม่ผิดหวังค่ะ โปโล Ralph and Lauren ค่ะพี่ เปิดมาแล้วลูกค้าสามารถที่จะขายได้หมดค่ะ งานจะไม่มีแบบ ต้องคัดทิ้งงานขาดอะไรเงี้ยนะคะ Dockers นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะรายการนี้ เอากาฮะตัวที่สองว่ะแต่ตัวนี้ตัดขา ตัวนี้คือขายาวมาตัดแต่ตัวนี้ก็ยังได้ราคาค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นผ้าแคนวาสงานสามตะเข็บค่ะ กาฮะตัวนี้ ผ้าแคนวาสงานสามตะเข็บค่ะพี่แนะนำปูแนะนำพี่เอาไปให้ที่ร้านเย็บเพิ่ม เย็บแบบเป็นขอบสองเส้นอะ นี่ตัวนี้งานสามตะเข็บเลยนะ ขายาวนะเนี่ยเจ้าของก็ตัดขานะ ผ้าแคนวาสด้วยพี่เฮ้ย300 up ยังมีค่ะตัวเนี้ย มีค่ะตัวที่สองอ่ะกาฮาร์ด โอ้ย เด็ดมากเลยอ่ะ โอเคใครสนใจกระสอบ นี้นะคะลูกค้า ทักมาได้เลยค่ะทักมาได้เลยอ่ะ รีบแจ้งมาเลยพี่ โอเคค่ะเดี๋ยวไลฟ์นี้ปุ๊ขออนุญาตปิดไปก่อนนะคะพี่ๆท่านใดสนใจสินค้ารายการไหนนะคะ แคปหน้าจอแล้วทักมาได้ส่วนลูกค้าเมียนมา
ใช่ครับကျွန်တော်တီတော်လို့လိုက်ရတယ်ဗျခါကိုဒီနေ့ခါကို3ထုတ်ဖောက်ပြထားတယ်နော်ดูย้อนหลังได้ကျွန်တော်တို့
ทักเพจ
ใช่ครับကျွန်တော်တို့ဖေထဲမှာနောက်ပြန်ကြည့်လို့ရတယ်ဗျဘယ်အထုတ်ကြိုက်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဖောက်ပြထားတယ်3တစိတ်3မျိုးကျွန်တော်ဆက်တယ်လာလို့ရတယ်
โอเค
မင်္ဂလာပါ
ลูกค้าเมียนมานะคะก็ inbox เพจ Facebook หรือเพจของร้าน ทักหา คุณอะไร
ကျွန်တော် အမြဲတမ်းရှိတယ်ဗျခွန်အောင်ကျော်ဦးဗျ
คุณอองจออูคุณอองจออูนะ ทักมาได้เลยค่ะ อันไหนสวยอันไหนดีอันไหนโดนเดี๋ยวน้องเขาแนะนำ
ใช่ครับ
เดี๋ยวปุ๊ขออนุญาตไปไลฟ์ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์ต่อไปสักครู่เดียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ